สวัสดีครับพบกับกระผมอีกแล้วนะครับวันนี้กับทนายบอลเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกรณีที่เป็นข่าวดังในกรณีที่ ตำรวจนายหนึ่งขับรถชนคุณหมอ ซึ่งกำลังข้ามถนนในทางม้าลายมาดูกันว่าจะมีความผิดมากน้อยแค่ไหน คุณหมอจะ ตายฟรีหรือไม่และก็สามารถเรียกค่าเสียหายอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้ครับ การข้ามถนนนะครับมีสองทางก็คือข้ามทางม้าลายกับข้ามบนสะพานลอยนะครับและที่ที่จะปลอดภัยมากที่สุดก็คือข้ามบนสะพานลอยแต่ทางม้าลายก็ใช้ได้นะครับกรณีนี้ที่คุณหมอท่านหนึ่งได้ข้าม ถนนบนทางม้าลายนะครับแล้วก็มี รถของตำรวจคนหนึ่งขับมาชนซึ่งเสียชีวิต คาที่เกิดเหตุนะครับ เป็นประเด็นเป็นประเด็นที่ สงสัยของประชาชนทั่วไปว่า นายตำรวจจะมีความผิดไหมและก็คุณหมอจะตายฟรีหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับตามพรบจราจรทางบกมาตราสามสิบสองนะครับในการใช้ทางเดินรถผู้ขับขี่ ต้องใช้ความระมัดระวังไม่ให้ รถชนหรือโดนคนเดินเท้าไม่ว่าจะอยู่ณส่วนใดของทางและต้องใช้สัญญาณเตือนคนเดินเท้าให้รู้ตัวเมื่อจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กคนชราและคนพิการที่กำลังใช้ทาง ผู้ขับขี่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการควบคุมรถนะครับ ในกรณีตามข่าวนะครับซึ่งมีการขับรถบิ๊กไบค์มาชนนะครับทำให้เสียชีวิตคาที่แน่นอน เหลือเกินว่าหากข้าม ถนนบนทางม้าลายผู้ข้ามถนนก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าหากข้ามถนน โดยไม่ใช้ทางม้าลายและโดนรถชนที่ไม่ใช่ทางม้าลายอันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีประมาทร่วมนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับก็ นายตำรวจก็ได้รับ ความผิดเต็มๆเมื่อมีความผิดแล้วในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายขับรถไม่ชิดทางด้านซ้ายและก็ใช้รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและก็รวมถึงข้อหาอื่นๆเกี่ยวกับการพรบตามข่าวนะครับซึ่ง เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วครับหมอกระต่ายก็ไม่ได้ถือว่าประมาทร่วมในการกระทำความผิดซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ย ตำรวจ ซึ่งนายตำรวจท่านหนึ่งเนี่ยก็ได้ขับรถชนขับรถชนเช่นนี้นายตำรวจก็ถือว่าเป็นฝ่ายผิดซึ่งไม่ใช้ความระมัดระวังและการกระทำเช่นนั้นทำให้ ผู้ข้ามถนนหรือคุณหมอถึงแก่ความตายนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว คุณหมอสามารถเรียกค่าเสียหายได้เยอะเนื่องจาก ที่เรียกได้เยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณหมอเป็นคุณหมอเฉพาะทาง นะครับเป็นคุณหมอเฉพาะเพราะทางเกี่ยวกับดวงตาซึ่งทั่วประเทศมีไม่ถึงร้อยคน เป็นบุคลากรซึ่งหายาก และก็สามารถเรียกค่าเสียหายได้มาก อีกอย่างหนึ่งหากรถคันดังกล่าวมีพรบนะครับพรบจะต้องจ่ายให้กับ ผู้ตายนะครับ ห้าแสน บาทและก็ทางทางบริษัทประกันจะไปเรียกร้องกับเจ้าของรถหรือคนขับรถ เอาเองในกรณีที่ รถไม่มีพรบนะครับ เพราะฉะนั้นเคสนี้นะครับ นายตำรวจท่านนี้จะติดคุกหรือไม่นะครับมันเคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกามาแล้วว่าหากกรณีที่ขับรถชนคนตายในทางนะครับ โทษจำคุกนะครับมีโทษจำคุกซึ่งไม่ใช้ความระมัดระวังในการขับรถนะครับ จะแยกกันคนละประเด็นกับชนรถชนคน บนทางซึ่งไม่ได้ข้ามทางม้าลายอันนี้โทษก็จะแตกต่างกันไปแต่ในกรณีที่ชนคนตายบนทางม้าลายโทษจำคุกมีแน่นอนนะครับส่วนศาลจะ จำคุกเท่าไหร่อันนี้ต้องรอคำพิพากษาของศาลนะครับแต่เทียบเคียงกับคำพิพากษาศาลฎีกาที่เคยมีมา กรณีที่ขับรถชนคนบนทางม้าลายนะครับเสียชีวิตศาลไม่รอการลงโทษนะครับ ส่วน ในข่าวและก็รูปคดีนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับซึ่งในการข้ามถนนนะครับหากมีทางม้าลายอยู่ใกล้ๆให้เพื่อนๆระวังหรือผู้ที่ติดตามผมอยู่ก็ระวังหน่อยให้ข้ามทางม้าลายดูให้ดีนะครับ เพราะว่าหาก คุณมีทางม้าลายและไม่ข้ามทางม้าลายเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราก็จะถือว่าเป็นผู้ประมาทร่วมทันทีแต่ถ้ามีทางม้าลายและข้ามทางม้าลาย เราก็เป็นฝ่ายถูกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามคลิปนี้ และก็ฝากติดตามช่องของกระผม เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ